นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นฟอร์มูล่าม้งกันครับผม คันที่เราจะเล่นก็คือ คันนี้ หนทาง 400 เมตร ไปกันครับ ผมตอนนี้รถก็ลากขึ้นไปที่จุดสูงสุด แล้วก็ปล่อยลงมาครับผม
150เนาะ
เราได้คันนี้ครับผม คันใหญ่เลยครับผม ลูกพี่บอกว่าคันใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่เลยครับ นั่งเลยใครจะขับ
ตอนนี้ทุกคนก็เตรียมตัว ที่ จะไป ข้างล่างนะครับผมแต่จริงๆมันก็ไม่น่ากลัวเพราะว่ามันมีเบรกเราก็ชะลอ ชะลอชะลอจะไปช้าจะไปเร็วก็อยู่ที่เรา อ้าวว่าไงครับผม
ครั้งแรกครับ
จะไปช้าจะไปเร็วมันอยู่ที่เรา เราก็ไปเรื่อยๆเน้นปลอดภัยไปก่อนแต่เรามาม่อนแจ่มทั้งทีถ้าเราไม่มาเล่นฟอร์มูล่าม้ง ก็เหมือนกับเรามาไม่ถึง ดังนั้น เราต้องเล่น
ได้อยู่ครับ
ค่อยๆไปเรื่อยๆเราไม่ต้องรีบ คนหลังว่าไงครับ ไปครับผม เอ๊ะแบบนี้เปล่าที่เขาบอกว่ามือใหม่หัดขับเนี่ย
มัน
ครับผมอารมณ์ถ้าเรามาม่อนแจ่มแล้ว เราไม่ขึ้น มันก็มาไม่ถึง ตายแล้วอาจจะไม่ปล่อยให้คันนั้นแซงเราไปแล้ว ไปครับผม ไปครับ ทางก็ไม่น่ากลัวอะไรเท่าไหร่ครับผมมันก็อยู่ที่เราอะครับผม เราไปเรื่อยๆครับผมอ้าวคันหน้าที่แซงเราไปหลุดโค้งแล้วครับผม สะบัดต่อไม่รอแล้วนะ ไปครับไปครับไปครับ แซงไปก่อนเลยครับผม และแล้วเขาก็แซงเราไปแล้วครับสองคัน ไอ้ที่แซงเราไปสองคัน ลงข้างทางหมดเลยครับผม เราเน้นไปเรื่อยๆครับผม ว่าไงครับโชเฟอร์
ก็ลำยากอยู่ครับ
น้องแรปว่าไงครับ ก็ เรามาม่อนแจ่มแล้ว ถ้าเราไม่มานั่งฟอร์มูล่าม้งก็เหมือนกับว่าเรามาไม่ถึงครับผม
ยากอยู่ครับ
เราไปช้าๆครับผมแต่เน้น ปลอดภัยครับผม อันนี้คือบททดสอบครับผม นะครับผม อย่าให้อยากเข้าข้างทางนะครับผมคันอื่นเขาเข้าข้างทางแต่คันเราไปต้องไม่เข้านะครับผม ครับผมเห็นแล้วครับผม ข้างหน้าครับผม เส้นทางอยู่ข้างหน้าครับผม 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 เรื่อยๆครับเรื่อยๆครับเราไม่ต้องรีบเราไม่ต้องร้อนครับผมเราเนี่ย โลละครับโลละครับโลละครับ เราไปช้าครับผมแต่ว่าเราเน้น ปลอดภัยไว้ก่อนครับ ครับผมเบรกครับ
รถต่อไปนี้คันใหญ่สามที่นั่งยังว่างอยู่นะครับ ใครที่อยากจะนั่งคู่สามคน
ก็ค่อยๆลงมาครับผม เน้นช้าและเน้นปลอดภัย ช้าหรือเร็วก็ถึงข้างล่างเหมือนกันครับผมไม่ต้องรีบครับ จบครับผม
ตัวเล่นได้นะครับ ระยะทางปล่อยตัวไหลลงมา 400 เมตร
ที่แซงหน้าเราไปสองคันเป็นไงบ้างครับ
คู่ 100นั่งเดี่ยว 50
หลุดโค้งไปสองคันเพราะว่าใช้ความเร็วมากไป แล้วก็ไม่มีประสบการณ์
แนะนำเลยนะครับผม
ถ้าเราไม่มีประสบการณ์ก็ต้องใช้ความเร็วพอดีพอดี
แนะนำเลยครับผมเข้ามาม่อนแจ่ม ต้องมานั่งฟอร์มูล่าม้งครับผม
ต้องมาลองดู สักครั้งหนึ่งในชีวิต
ไปครับ